คุณผู้ชมคะเนื่องจากช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ใครๆต่างก็ให้ความสนใจกับผลการแข่งขันของทีมที่ตัวเองเชียร์อย่างไรก็ตามเมื่อขึ้นชื่อว่าการแข่งขันก็ต้องมีการแพ้ชนะเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นการตกกระแสในวันนี้เจ๊จึงขอพาคุณผู้ชมเข้าสู่สกู๊ปตะลุยบอลโลก โดยเจ๊จะมีคำถามเด็ดดวงเกี่ยวกับฟุตบอลโลกมาถามบรรดานักแสดงว่าเมื่อทีมที่ตัวเองเชียร์ชนะจะมีประโยคเด็ดอะไรไว้ข่มทีมอื่นแล้วถ้าทีมที่ตัวเองเชียร์เกิดแพ้ขึ้นมาล่ะ จะปลอบใจตัวเองว่าอะไร ว่าแล้วไปฟังคำตอบกันเลยค่ะคุณผู้ชม
เชียร์ เบลเยียมแล้วกันครับ เพิ่งเห็นฟอร์มมาโหฟอร์มดีมาก ก็ แบบว่าปีนี้แบบขอรายการปีนี้มาดีมาก ก็ตัวเจ็บเยอะครับ
ทีมอังกฤษครับผม เพราะว่าผมก็ดูบอลอังกฤษมาตั้งแต่เด็กครับผมก็เป็นทีมที่เราคุ้นเคยแล้วก็ชอบครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่แชมป์ ปีหน้าค่อยเอาใหม่
เอียเชียร์ทีมสเปนค่ะ เพราะว่า นักเตะฟุตบอลหล่อมากค่ะ ก็สมมติว่าถ้าชนะใช่ไหมคะแบบ Booyah Booyah คือหมายความว่าแบบ oh yeah อ่ะฮะแล้วก็ box dance ก็คือท่าเต้นที่แบบว่าสะใจค่ะ oh yeah เฮ้ยย่าไม่ต้องคิดมากหรอกดูก็ไม่เป็นดูแต่นักฟุตบอล
พี่ปอขอเชียร์ทีม อังกฤษครับ เพราะอังกฤษมีนักฟุตบอลลิเวอร์พูลอยู่ถึง 6 ตัวด้วยกัน <laughs> สุดยอด สุดยอดจริงๆทีมนี้ Yes กะแล้วว่ามันต้องใช่อะนาย มันต้องใช่ ถ้าแพ้ใช่ไหมฮะ พี่ก็จะเงียบๆไว้ ก็เดินหายไปกับกลีบเมฆ
เชียร์ทีมอังกฤษดีกว่าค่ะ แล้วก็เราก็ต้องเชียร์นะเจอ เห็นปะ5 4 3 2เห็นปะ เฮ้ยมันเป็นเกม มันเป็นเกม
เยอรมนีครับ เพราะว่าเป็นเยอรมันครับ ใช่ สาเหตุที่ชอบทีมนี้นะครับ เพราะว่าเยอรมันฮะ ก็ทำใจนะครับเพราะอ่อนกว่านั่นเอง การกีฬาไม่มีปัญหาอะไรก็แค่คุณอ่อนกว่ามันก็เลยแพ้ครับมันอย่าคิดมากครับ เราก็อ่อนเหมือนกันครับ
เอาใจช่วยทีมชาติอังกฤษครับ เพราะว่าทีมชาติอังกฤษนั้นเป็นฟุตบอลที่เราดูบ่อยและรู้จักตัวนักเตะเยอะที่สุด ในที่สุด คุณก็ทำได้ ว่าแล้ว
ทุกปีเนี่ยจะต้องเชียร์อาร์เจนตินาครับ ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว ครับผมแล้วก็ติดตามเชียร์มาตลอด แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ผลมันก็ต้องออกมาอย่างนี้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาไม่เห็นแปลกใจเลยอะไรอย่างเงี้ย อาร์เจนตินาแพ้ ผมไม่ชอบดูบอลครับ ผมชอบดูบาส คุยเรื่องบาสไหมล่ะ คุยเรื่องบาสคุยได้
เชียร์ทีมสเปนค่ะ เพราะว่าเป็นลูกครึ่งสเปน <laughs> เราก็ต้องเชียร์ทีมของเรา ก็จะหันไปบอกคนข้างๆแล้วก็พูดว่า ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ เบาๆ อย่าพูดเยอะ พูดสั้นๆ นิดๆ พอจบ ถ้าทีมเราแพ้ไม่
ฟุตบอลโลกปีนี้นะครับผมเชียร์เยอรมันครับเป็นบ้านเกิดพ่อผมครับ อินซีเล็กก็คืออินซีเล็กครับพี่อินซีเล็กก็คืออินซีเล็กครับพี่ ถ้าเยอรมันแพ้ เยอรมันออมให้ไงเยอรมัน ออมให้ยังไม่ใส่เต็มก็คือ อ่อนให้คือแบบว่าเป็นแชมป์มานานแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นมานานแล้วเหมือนกันก็เลยโอเคให้คนอื่นก็ได้
ผมเชียร์บราซิลครับผมเพราะว่าปีนี้เป็นเจ้าภาพครับ สมมุติว่าบราซิลชนะนะฮะ บราซิล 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 บอกว่า ไม่เป็นไรครับถึงฝีเท้าบราซิลปีนี้จะไม่ถึงแต่ผมเชื่อว่าบั้นท้ายสาวบราซิลถึงใจคุณแน่นอนครับผม